สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมลงนามความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างศูนย์แลกเปลี่ยน และส่งเสริมความร่วมมือด้านภาษาจีน กระทรวงศึกษาธิการสาธารณรัฐประชาชนจีนกับรัฐบาลไทยค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคมและประธาน คณะกรรมการสถาบันขงจื่อ เส้นทางสายไหมทางทะเล นายฮานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทยและศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ลงนามความร่วมมือด้านการศึกษา ร่วมกับศูนย์แลกเปลี่ยนและส่งเสริมความร่วมมือด้านภาษาจีนระหว่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวสนับสนุนความร่วมมือว่า ความร่วมมือครั้งนี้สอดรับกับแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ไทยจีน ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ฉบับที่ สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งระบุให้ความร่วมมือด้านการศึกษาเป็นสาขาที่จะดำเนินการร่วมกัน และสอดรับกับแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ไทยจีน ฉบับที่ สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งอยู่ระหว่างการจัดทำร่วมกัน ปัจจุบันทุกประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่เป็นผลมาจากนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่แม้กระทั่งที่เรากำลังเผชิญกับสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ด้านการศึกษาก็เช่นกัน รัฐบาลได้ตระหนักและให้ความสำคัญเสมอว่าการศึกษาจะต้องไม่หยุดนิ่งต่อการพัฒนานักเรียนนักศึกษา เพราะเมื่อเราผ่านพ้นวิกฤตดังกล่าว นักเรียนนักศึกษาจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศอย่างแท้จริงและในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว นอกจากทักษะทางวิชาชีพแล้ว การพัฒนาทักษะทางภาษาก็สำคัญยิ่งต่อการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมต่างประเทศในประเทศไทย ความร่วมมือนี้เป็นการเพิ่มช่องทางในการพัฒนาและเรียนรู้ทักษะมาตรฐานนานาชาติได้มากขึ้น